สำหรับคนที่มีปัญหานะครับเข้าแอป Facebook ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราลืมรหัสผ่านนะครับ เรามาดูวิธีการกู้รหัสผ่านหรือเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่กันครับผม อย่างแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่แอป Facebook บนมือถือของเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ในหน้าแรกตรงนี้เนี่ยที่เราเข้าไม่ได้เนี่ยเขาจะมีคำว่าลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ตรงนี้ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลย ถ้าเกิดใครเป็นภาษาอื่นนะครับ มันน่าจะเป็นคำว่า forgot your password นะครับ ให้กดเข้าไปได้เลย ในส่วนของช่องด้านบนตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกรอกอีเมลลงไปครับผมอ่ะอีเมลของบัญชีของเรานะครับ หรือว่าเบอร์โทรที่ผูกกับบัญชีของเรา แล้วก็กด search ลงไปได้เลย กดค้นหาลงไปได้เลยนะครับ แล้วเขาจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ เป็นบัญชีของเราใช่หรือไม่นะครับ สำหรับคนที่ผูกอีเมลไว้อย่างเดียวนะครับ หรือว่าผูกเบอร์โทรไว้อย่างเดียว เขาก็จะมีตัวเลือกให้แค่ช่องเดียวนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคนไหนผูกทั้งอีเมล ทั้งเบอร์โทรไว้นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะยืนยันตัวตนผ่านช่องทางไหนนะครับเมื่อเลือกได้แล้วก็กดไปที่ปุ่มดำเนินการต่อสีฟ้าๆเขาจะส่งรหัสไปที่อีเมลของเรานะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปเปิดอีเมลของเราขึ้นมาได้เลยสำหรับคนที่เลือกเป็นอีเมลนะ แต่ถ้าเกิดเป็นเบอร์มือถือก็รอรับ เอส เอ็ม เอส นะครับ เป็นรหัสยืนยัน เขาจะส่งเป็นรหัสทั้งหมด หก ตัวมานะครับ ให้เราเอามากรอกที่ช่องนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดใครรอประมาณ ห้า นาทีแล้วยังไม่ได้อีเมลหรือว่า เอส เอ็ม เอส นะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ส่งรหัสอีกครั้งทางด้านล่างตรงนี้นะครับ เมื่อได้รหัสแล้วก็เอามากรอกที่ช่องนี้ได้เลย แล้วก็กดไปที่ปุ่มสีน้ำเงินนะครับดำเนินการต่อ ตรงนี้เขาจะถามเรานะครับว่าเราต้องการให้บัญชีของเราเนี่ยออกจากระบบเลยไหมนะครับ ถ้าเกิดเราเคยไปล็อกอินไว้ที่อื่นนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะครับ ผมจะเลือกเป็นให้ออกจากระบบนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเราลืมรหัสผ่านนั่นเอง แล้วก็กดดำเนินการต่อ จากนั้นในหน้านี้เขาจะให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับ เพื่อนๆก็ตั้งรหัสผ่านใหม่ลงไปได้เลย ซึ่งรหัสผ่านใหม่เนี่ยต้องมีอย่างน้อย หก ตัวอักษรขึ้นไปนะครับ เป็นตัวเลขแล้วก็ตัวหนังสือผสมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างรหัสผ่านที่ดีไว้ตรงหน้าจอตรงนี้เนาะ ชึบ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ แล้วก็กดไปที่คำว่าดำเนินการต่อนะครับ ปุ่มสีน้ำเงิน และเมื่อเขากลับมาที่หน้านี้นะครับ ก็แปลว่าเราได้กู้รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เพื่อนๆก็อย่าลืมจดรหัสผ่านใหม่ที่เราได้ตั้งใหม่ไว้เมื่อกี้ด้วยนะครับ เราก็กลับไปใช้งาน Facebook ได้ตามปกติเลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ